เพื่อให้มันอะไร ชิบหาย จนอะไรสูญสิ้นตายจาก ลำดับภพมันจะเรียงอย่างนี้เลยนะเบียดเบียนไม่ชอบหน้า นินทาใส่ร้าย จนจับได้มึงว่ากูเหรอทำไมเท่านั้นแหละประกาศเป็นอะไรกันเลย ศัตรูชัดเจนแล้วจริงไหมเมื่อประกาศศัตรูชัดเจนไม่เมื่อไม่เผาผีแล้วจริงไหมกูจะทำทุกอย่างให้มึงอะไร กูจะทำทุกอย่างด้วยวิธีการอุบาทอุบาทอ่ะเพื่อให้มึงชิบหายจนอะไรสูญสิ้นตายห่า ดังนั้นลำดับของภพเสียก็สำคัญนะครับพี่ต้องรู้ไว้เพราะมันเป็นอะไรรู้ไหมปริมาตรของปัญหาหรือเรื่องร้ายในปีนั้นๆว่าระดับไหน เปิดไปอีกแผ่นหนึ่ง ยังอยู่ในหน้านี้ครับผม พี่ครับตรงเนี้ยที่โชคให้ไว้คืออะไรรู้ไหม ภพที่เป็นวงหน้าสีม่วงๆเนี่ยครับเราเรียกว่า ความเหนื่อยยาก ถ้ามีภพพวกนี้เข้ามานะครับในจังหวะใดก็แล้วแต่นะครับมันคือเรื่องวุ่นวายและเหนื่อยยากของชีวิต มันคือเรื่องวุ่นวายและเหนื่อยยากของชีวิต ทาสาทาสีก็บริวารไงนึกออกใช่ไหมครับตำแหน่งหน้าที่บริวารหรืองานรูทีนหรืองานระดับล่างที่แปลว่าเหนื่อยเห็นไหมแสดงว่าทาสีทาสาเข้ามาถ้าไม่มีความหมายเป็นตัวบุคคลมันบอกเลยว่าคุณจะต้องเหนื่อย เหนื่อยเหมือนทำงานเหมือนลูกน้องเข้าใจไหมครับ ทาสาก็ตัวนี้อีกเหมือนกันขยาย มหาโจรก็แปลว่าความวุ่นวายการฉกฉวยแย่งชิงความวุ่นวายเบียดเบียนมันก็ต้องทำให้เราเหนื่อยแสดงว่าไอ้วงกลมสีม่วงๆหน้าที่รู้สึกว่าเหนื่อยท้อเนี่ยมันกลายเป็นว่าอารมณ์ของความเหนื่อยยากในดวงถ้ามันมีภพตรงนี้เข้ามาในปีจรเดือนจร ตรงนี้คืออะไรรู้ไหม นี่แหละคือเรื่องราวที่จะบอกดีร้ายของชีวิต
บรรทัดที่ห้าเนี่ยดาว
บรรทัดฐานที่4ครับฐานที่4เราเรียกว่าฐานกำลังที่จะบอกว่าปีจรนี้ดีหรือไม่ดี ปีจรนี้ดีดีในเรื่องอะไรก็พวกนี้ไปภพก็จะบอกดีแค่ไหนดาวก็จะอยู่ในภพขยายไปยิ่งขึ้นอีก แต่ถ้าปีไม่ดี เราไม่ดีกับใครเรื่องอะไร รายละเอียดเป็นยังไงก็มีความหมายดาวไปอ่านเพิ่มแสดงว่าอะไรรู้ไหมครับ ภพเป็นหัวข้อเรื่อง ดาวคือรายละเอียดของเรื่อง และฐานกำลังเป็นตัวบอกดีร้ายในเรื่องที่จะเกิด ดังนั้นเวลาเราการอ่านดวงนะครับฐานที่4จะเป็นตัวบอกดีร้ายของปีนั้นเดือนนั้นหรือคำพยากรณ์ ว่าดีร้ายอยู่ในฐานที่4เรื่องอะไรก็ไปดูภพเป็นหัวข้อเรื่องรายละเอียดก็คือดาว ดังนั้นนะครับฐานคือหัวข้อ ฐานคือดอกดีร้ายภพคือหัวข้อเรื่องดาวคือรายละเอียดของเรื่อง นะการอ่านดวงอ่านสัมพันธ์ฐานภพและก็ดาว ดังนั้นตรงนี้นะครับ พี่ก็ต้องไปทำความเข้าใจผ่านตากับมันนิดหนึ่งว่ามันคืออะไรแต่การแยกย่อยอย่างเงี้ยมันทำให้พี่จำได้ง่าย รุ่นนี้เรียนจบจะต้องเขียนแผ่นนี้ให้ได้ด้วย
โอ้ดี
เราเรียกว่าดวงพิชัยหนุนชะตา ก็แปลว่าลงมาเลข7ตัวนี้แหละ แล้วก็เอามาหนุนเอามาขับดวงออกไปนะครับปริ้นออกมาแล้วโชคก็จะให้ไฟล์ หรือต้นฉบับก็ได้นะครับปริ้นให้แล้วพี่ก็ไปซีล็อกเองก็ได้แล้วพี่ก็สามารถลงดาวพวกนี้ไว้กับ เพื่ออะไรนะสมมติถ้าพี่ดูดวงลูกค้าดวงแย่ดวงต่างนะครับพี่ก็เขียนลงแผ่นดวงนี้แล้วพี่ให้ลูกค้าไปเคลือบ แล้วก็ไปสวดบูชาดวงก็ได้เพราะคาถาบูชาดวงก็มีให้ตรงนี้อยู่แล้วนะโมเม อย่างเงี้ยครับมันก็ได้ อันนี้แผ่นดวงพิชัยในเลข7ตัวโชคทำไว้นานแล้วพี่ครับ
สวยนะครับ
นิดหนึ่ง พี่รู้ไหมครับเลข7ตัว original โดยพื้นฐานจริงนะมีแค่7ตัว4ฐานแค่นี้นะครับผมเห็นไหม มีแค่7ตัว4ฐานตรงนี้เท่านั้นเอง แต่โชคต้องการจะบอกพี่ว่าพี่ครับ4ฐานนี่คือหัวใจดังนั้นนะครับในอนาคตเรียนกับโชคถึงจะเป็น9ฐานแต่เวลาโชคใช้งานจริงนะโชคจะเน้นให้พี่ใช้อะไรให้คล่อง4ฐาน เพราะ การมาเขียนคำนวณทั้งหมดพวกนี้มันเสียเวลามากเข้าใจไหมเพราะอะไรรู้ไหมพี่ดู ภพในฐานที่8ที่9แค่ขยายความหมายภพในฐานที่1 2 3เท่านั้นนะ ดูนะครับอาตมาอัตตะก็ขยายอัตตะตนุไหม มันก็คือตัวเจ้าชะตาเองไหม ทาสาก็ขยายทาสาตัวนี้ไหม
ครับ
เห็นไหมครับทาสาก็ขยายทาสาตัวนี้ก็แปลว่าค่าท่าบริวารหรือความเหนื่อยยากเห็นไหม สิทธิโชคสิทธิโชคขยายอะไร ลาภะก็แปลว่าโชคลาภด้วยเห็นไหม โภคสมบัติขยายโภคา ที่ดินเห็นไหมครับ มหาโจรคือความวุ่นวายก็ขยายในความเป็นอะไรพยายะการเบียดเบียนก็ได้ มหาอุบาทเอ้ยขอโทษใช่ครับมหาอุบาท ขยายในภพชนเสียทั้งหมดเลยเห็นไหม ก็แปลว่าอุปทุกข์อุปสรรคภาระปัญหาการติดขัดความไม่ราบรื่น มหาอุปถัมภ์เท่ากับสุภะ สุภะแปลว่าการช่วยเหลือส่งเสริมยศตำแหน่งการได้โอกาสดีงามแสดงว่าอุปถัมภ์กับสุภะก็ความหมายเดียวกัน อัตตะก็เป็นตนุก็ได้เห็นไหมครับเจ้าชะตา สักกะก็ขยายอะไรสหัชชะไหม ยาติก็ขยายพันธุก็แปลว่าญาติเห็นไหมธนังก็ขยายคำว่าธนังตัวนี้อยู่ไหม เคหังแปลว่าบ้านก็ขยายพันธุพันธุแปลว่าบ้านนะครับในเลข7ตัว4ฐาน นาวังแปลว่าการเดินทางการเดินทางการขับเคลื่อนการโยกย้าย จริงๆอ่ะนาวังแปลว่ารถลาทรัพย์สินนึกออกใช่ไหมครับมันเป็นได้ทั้งลาภะมันเป็นได้ทั้งธนังตัวนี้ก็ได้ทรัพย์ที่เคลื่อนย้าย นี่คือนาวังนะครับภาริยังหรือภาริยาก็แปลว่าเพศตรงข้ามก็แปลว่าปัตตนิเห็นไหม แสดงว่าอะไรรู้ไหมแท้จริงแล้วในฐานที่8ที่9อ่ะตั้งขึ้นมาเพื่อขยายอะไรความหมายในฐานที่1 2 3เพิ่ม ดังนั้นนะครับถ้าเราแม่นอยู่แค่4ฐานเราก็ทายดวงได้แล้ว แต่เผอิญว่าสิ่งที่โชคจะสอนในเพียมันง่ายกว่ามันใช้9ฐานได้นี่ เดี๋ยวโชคจะมาเก็บตรงนี้ให้ว่าตรงนี้คือฐานกำลังอ่ะ เพราะว่าตรงนี้ที่เราบอกว่า ฐานดีร้ายมันคืออะไร ฐานดีร้ายตรงนี้มันมาจาก เนี่ยครับ มันมาจาก ตั้งแต่3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เดี๋ยวโชคจะไล่ให้ดูนะครับ เลข7ตัว มันเวลาเขียน มันจะเขียนแต่111ก็แปลว่าฐานต่ำสุดคือ3จนถึง777คือ21แสดงว่าฐานกำลังตรงนี้7 10 11 12 13เนี่ยมันเป็นความหมายดาวพิเศษ ที่ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆจนถึง21เดี๋ยวโชคจะกลับมาสอน เนี่ยครับ20 21เนี่ยกำลังสูงสุดของฐานที่มันบอกว่าในฐานนี้จะแปลว่าดีร้ายอยู่ในกลุ่มไหน ก็อยู่จะฐานตรงนี้ไงแต่ตอนนี้ที่โชคต้องการสอนพวกพี่ให้มันง่าย พี่ทุกคนมีมือถือไหม ถ้าใครมีมือถือหยิบมือถือขึ้นมานิดหนึ่ง ถ้าไม่มีไม่เป็นไร เพราะโชคจะได้พี่ครับเผอิญว่ายุคนี้โชคไม่ได้สอนให้พี่เน้นอะไร เปิดปฏิทิน100 ปีเข้าใจไหมครับโชคให้เปิดมือถือง่ายกว่า ดังนั้นเวลาเปิดมือถือนะครับพี่เข้าอะไรรู้ไหม เข้า Google ได้ไหมเอ่ย สมมุติของพี่สาว ถ้าพี่สาวได้ใช้มือถือเนี่ยครับเนี่ยมันจะมีเข้า Google แล้วเราก็พิมพ์ตรงนี้นะครับคำว่าเว็บพยากรณ์เห็นไหมครับ มันก็ขึ้นเป็นอันนี้เลยเห็นไหมครับแล้วก็กดเข้าไป มันจะเป็นหน้าตารางดวงเห็นไหมครับ เนี่ยมันโปรแกรม7ตัวเห็นไหมครับแล้วก็กด มันก็จะขึ้นเป็นหน้านี้เลยเห็นไหมครับเนี่ยเราก็ตั้งค่า เดี๋ยวโชคจะสอนให้นะครับมันจะง่ายเราไม่ต้องเปิดปฏิทิน100 ปีเข้าใจไหมครับถ้ามันมีในมือถือมันจะง่าย พี่ครับ เข้าหน้า Google พิมพ์ความเว็บพยากรณ์มันจะขึ้นหน้านี้ไหม ขึ้นไหม ขึ้นแบบพี่ชาย
กำลังไปครับ
นี่ไงขึ้นแล้ว
ครับผม
ทุกคนขึ้นใช่ไหมครับเมื่อขึ้นปุ๊บนิ้วกดตรงนี้เลย ตรงสีฟ้าเนี่ยครับพยากรณ์ เวลากดพยากรณ์ปุ๊บมันก็จะอะไรเนี่ยกดตรงนี้นะครับมันก็จะขึ้นเป็นหน้าแรกของเขาให้
ครับผม
เมื่อขึ้นเป็นหน้าแรกของเขาให้พี่สังเกตดูนะวงกลมนี้อยู่ตรงไหน กดที่อะไร
7ตัว
เลข7ตัว9ฐาน
ครับ
เวลากดมาถึงตรงนี้ปุ๊บมันจะเป็นหน้าโปรแกรมเห็นไหมครับ
ครับ
เป็นหน้าโปรแกรมปุ๊บพี่เอานิ้วอะไรเลื่อนมามันก็ให้อะไรอีกมันก็จะเลื่อนตรงนี้มาอยู่ให้ตรงเห็นไหม
ครับใส่ชื่อ
พี่ก็บีบขยายได้พี่ก็กดอ่ะสมมติดวงแรกก่อนสมมติดวงแรกนะครับเป็นเพศชายพี่ก็ติ๊ก ที่เพศชาย แล้วก็กดตรง11ตรงนี้ มันก็จะขึ้นมาเป็นวันให้ใช่ไหมครับ ใช้วันที่22เลย
22
ตั้ง11เป็น22
ครับ
เดือนกุมภาแก้ตรงนี้นะครับเป็น2520
ครับ
นาฬิกาก็เป็น5นาฬิกา
05นะครับ
05กับ54นาทีก็เป็น54เมื่อได้แล้วใช่ไหมครับเมื่อได้นี้ปุ๊บนะพี่ก็กดโอเค
วงจรวันที่ไม่ต้องใช่ไหมครับ
ไม่ต้องครับมันเป็นปกติของวันนี้อยู่แล้ว
อ๋อ
พี่ก็กดโอเคแค่นั้นเนี่ยครับเนี่ย22 กุมภาพันธ์ 20554เห็นไหมครับตั้งค่าตัวเลขตามนี้ เมื่อกดโอเคปุ๊บมันก็จะขึ้นอันนี้ให้เห็นไหม เป็นตารางดวงสำเร็จ
อืม
ขึ้นไหมเอ่ย
ขึ้น
แสดงว่าอะไรรู้ไหม ปฏิทิน100 ปีอยู่ตรงนี้ ถ้าเรามีมือถือมันจะง่ายและสะดวกกว่าถ้าเราต้องการจะดูดวงนึกออกไหมครับไปที่ไหนก็ได้ขออย่างเดียวมีเน็ตกับมีแบตเตอรี่ ดังนั้นนะครับเวลาตั้งดวงเนี้ยมันจะง่ายกว่าดังนั้นกำลังจะบอกว่าพี่ครับพี่ไม่จำเป็นต้องเสียเวลาเขียนดวงและตั้งดวงหรอก พี่ใช้เครื่องมือตอนนี้เทคโนโลยีมันมาถึงจุดนี้แล้วจริงไหมครับแล้วเว็บพยากรณ์อ่ะเป็นเว็บ รวมหมอดูหรือเครื่องมืออุปกรณ์ที่ครบที่สุดดังนั้นต้องขอบคุณเว็บพยากรณ์ด้วยที่ให้อุปกรณ์ดีๆเราใช้ หน้ามาที่สุดเลยเห็นไหม มันสะดวกจริงๆเห็นไหมครับดังนั้นนะครับตรงนี้ก็จะได้ตารางเลข7ตัว9ฐานทั้งหมดละในการตั้งดวง
อาจารย์ทำไว้หรือเปล่า
เปล่าครับไม่ใช่ อยู่ในกลุ่มพวกกลุ่มผู้เล่นดวงเก่าๆครับเขาทำไว้ เมื่อ10 กว่าปีก่อนมีคนขอซื้อเว็บเขาล้านกว่าบาทเลยนะ แต่เขาไม่ขาย อันเนี้ยเราก็จะได้ ถ้าเราแคปออกมาเนี่ยครับ เมื่อเราได้เป็นตารางดวงนี้นะครับพี่ถ้าเรานิ้วจิ้ม ที่พี่ครับมันจะขึ้นเลยนะครับว่าปีจรอะไรมาให้เราด้วยและปีจรของดวงอยู่ตรงไหนด้วยนิ้วจิ้มตรงนี้ปุ๊บนะมันจะเป็นอะไรรู้ไหมมันก็จะไล่สีหมดว่าเลข3ไปไหนบ้าง ถ้า อย่างปีนี้ของโชคอ่ะมันจะเป็น3ย้ำ7ก็ต้องจิ้ม7อีกเวลาจิ้ม7ปุ๊บนะมันก็จะตาม7ไปให้อีกว่าไปสีไหนบ้างไปพบอะไรบ้าง ดังนั้นในเว็บของเขามันง่ายในการใช้งาน ที่แน่ๆพี่ได้เลยแล้ว ได้ตารางดวงนี้เรียบร้อยแล้วจบไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ดังนั้นนะครับวิธีการตั้งดวงอ่ะมันง่ายอย่างนี้แล้วเข้าใจไหม
ครับผม
แต่คราวนี้ ย้อนกลับไปนิดหนึ่งสำหรับคนที่ไม่เป็น เปิดไปหน้าที่2ในแผ่นนี้นะครับ พี่เขียนตรงนี้ให้นิดหนึ่ง22 กุมภาพันธ์ 20 22 กุมภาพันธ์ 20เวลา 5:54 ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเขียนเลข2พี่ครับสมมุตินะตรงนี้นะเขียนเลข2ขีด4
ตรงไหนครับ
ก็เนี่ย
ข้างบนเหรอ ข้างบน
เดี๋ยว เลข2
สอง
2ลบ4แค่ขีดแล้ว4เขียน4ข้างบน
สี่ข้างบน
แล้วก็ ปีมะโรงครับผม
มกรา
เลข2ลบ4เขียน4ข้างบนอีกด้วยครับผม ใช่ครับผม แล้วก็ปีมะโรง
ตรงนี้ครับ
ใช่ครับผมเลข2ลบ4แล้วก็เลข4ข้างบนครับผม
อ๋อสี่
แล้วก็ปีมะโรงครับผม 2 ตัว
สองคือวันจันทร์ใช่ไหม
2 ลบ 4ครับ2คือวันจันทร์ครับ แล้วก็เลข4ข้างบนครับ แล้วก็ปีมะโรง พี่ครับเวลาเราอ่านเราจะอ่านจากเลยไหมครับว่า เกิดวันจันทร์ ลบ4คือเดือน4ขึ้น4ค่ำไอ้คำว่า4ที่เขียนข้างบนเครื่องหมายลบน่ะมันแปลว่าขึ้นแต่ถ้าแรมให้เขียนใต้เครื่องหมายลบ เราจะแปลว่าอะไรนะครับวันจันทร์ขึ้นขอโทษวันจันทร์เดือน4ขึ้น4ค่ำปีมะโรงเห็นไหมครับ
ครับผม
ดังนั้นการเขียนย่อทางภาษาโหรนะเขาจะเขียนอย่างนี้ แต่เอาตรงๆนะในชีวิตจริงนะพี่เปิดโปรแกรมปั้งมันก็มาหน้านี้แล้วจริงไหม
ครับผม
และในกฎของโหรมันมีอยู่ข้อหนึ่งที่พี่ต้องรู้ถ้าเรียนเลข7ตัวเขาจะกำหนดไว้ว่าขึ้น1ค่ำเดือน5เป็นการขึ้นปีใหม่ทางเลข7ตัว
ปีใหม่ไทย
ปีใหม่ไทยจริงๆปีใหม่ไทยมันต้องสงกรานต์ แต่เขากำหนดว่าขึ้น1ค่ำเดือน5อ่ะเราก็ตามเขาเพราะไม่อยากจะขัดแย้งกับพ่อท่าน จริงๆนะครับไทยทางโหราศาสตร์ไทยต้องสงกรานต์แล้วจึงเปลี่ยนปีจันทรคติ หรือเปลี่ยนนางสงกรานต์เข้าใจไหมครับก็คือ ใช้คำว่าถ้าเอาชัวร์15-17 เมษาไปแล้ว แต่สำหรับ7ตัวเขาถือว่า1ค่ำเดือน5แสดงว่าเราไม่ต้องไปเครียดในเรื่องนี้ในการเปิดเข้าโปรแกรมมันง่ายกว่าไหม ในอนาคตถ้าใครจะเป็นหมอดูจริงหรือชัดเจนกับมันนะครับก็ซื้อแอป ถ้าไม่ต้องการเข้าเว็บใช่ไหมครับก็เป็นแอป7ตัวเลยก็ได้มันก็ง่ายถ้าเราขี้เกียจปฏิทิน100ปีเปิดแต่มันจะเสียเวลา แล้วตอนนี้ปฏิทิน100ปีหายากมาก เพราะอะไรไหมครับคนไม่นิยมแล้วใช้แอปง่ายกว่าไหมใช้เว็บพวกนี้ง่ายกว่าดังนั้นตรงนี้ต่างหากที่พี่จะต้องเขียนดังนั้นนะครับข้อมูลคือวันจันทร์ขึ้น4ค่ำเดือน4ปีมะโรงดังนั้นพี่ก็ต้องมาเขียน ในช่องนี้เลย ตรงนี้ เป็นเลข 2พี่ครับเขียนก่อนเลข2ตนุเป็นแถวเดือน
รับตาเป็นเลขสอง
เลข 4มะโรงเป็นเลข5พี่ครับเขียนให้ได้3แถวนี้ก่อนการจะตั้งดวงพี่ต้องมีข้อมูล3ตัวนี้ให้ได้ก่อนคือวันเดือนปีเกิดไง
สี่
การเรียนศาสตร์ตัวเลขก็คือศาสตร์วันเดือนปีเกิดนะครับผมพี่จะต้องตั้งอะไรให้ได้ก่อน รหัสวันรหัสเดือนและรหัสปีให้ได้ก่อน พี่ทุกคนดู คำว่าเลข7ตัวพี่ชายดูนะเพราะพี่ชายไม่เคยเรียนพี่ชายดูนะครับ ตั้ง2ได้ใช่ไหมครับก็ไล่อะไรไป2 3 4 5 6 7เลข7ตัวถึง7ปุ๊บย้อนกลับมา1ใหม่
เขียนไว้ใช่ไหมเขียน
ใช่ ก็ลอกตามนี้เลยก็ได้ถ้าไม่ลอกตามนี้จริงๆอ่ะ อีกเซตหนึ่งนะครับโชคทำไม่สำเร็จแล้ว นี่คือดวงตัวอย่าง
โอ้
มันก็มีอีก ดังนั้นตรงนี้ก็คือให้รู้ก่อนว่าวิธีการหาดวงเดี๋ยวหาว่าเราไม่สอนวิธีการตั้งดวง ก็คือหมายความว่าให้หาให้ได้ก่อนว่าวันเกิดเกิดวันอะไรเดือนอะไรและปีอะไร เมื่อได้ปุ๊บพี่ก็อะไรแล้วครับไล่ตัวเลขไปเลยถ้าวันจันทร์ก็2 3 4 5 6 7 1เดือน4ก็4 5 6 7 1 2 3ปีมะโรงก็5 6 7 1 2 3 4แสดงว่าเราหาฐาน1ฐาน2ฐาน3จากวันเดือนปีเกิดได้แล้วใช่ไหมครับเขียนตัวเลขได้นี่แหละที่มาคำว่าฐานที่4ที่จะบอกดีร้ายเกิดจากอะไรรู้ไหมการรวมตัวเลขในฐานที่1 2 3ในแนวดิ่ง2 4 5เท่ากับ11 3 5 6เท่ากับ14 4 6 7เท่ากับ17 5 7 1เท่ากับ13 6 1 2เท่ากับ9 7 2 3เท่ากับ12 1 3 4เท่ากับ8แสดงว่าฐานที่4เกิดมาจากการรวมตัวเลขในแนวตั้ง ของฐานที่1 2 3รวมกันมา แล้วรู้ไหมครับ อันเนี้ยที่พี่ไม่สังเกตกันเลยแล้วไม่มีใครค่อยรู้กันด้วย พี่รู้ไหมครับตั้งแต่ฐานที่5มาถึงฐานที่9เนี้ย มันเหมือนจะมีวิธีการคิดซับซ้อนหลายรูปแบบเลยจริงไหม แต่พี่รู้ไหมครับในตารางเนี้ยมีทั้งหมดแค่7รูปแบบเท่านั้นเองนะ เดี๋ยวเวลาพี่เรียนไปเดี๋ยวพี่จะเห็นนะครับในตารางทั้งหมดเนี้ยครับมีแค่7รูปแบบ7รูปแบบเท่านั้นเองทั้งหมดเนี้ยครับที่เราเห็นว่ามันเยอะแยะเอาจริงๆนะครับตรงเนี้ยฟังใหม่นะ ตรงเนี้ยมันจะเริ่มต่ำสุดก็คือเลข1เกิดวันอาทิตย์เดือน1ปีชวด มันจะเป็นรหัส111แสดงว่าค่าตัวเลขในฐานที่4ต่ำสุดต้องที่3เพราะ111รวมกันได้3สูงสุดที่777 21แสดงว่าฐานกำลังที่4จะเริ่มจาก ฐาน3สูงสุดที่21ดังนั้นฐานกำลังพระเคราะห์ในฐานที่4ที่จะบอกดีร้ายเนี่ยมีตั้งแต่ฐาน3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4จนถึง21ทำไมต้องเริ่มจาก3เพราะ1บวก1บวก1มันเท่ากับ3จริงไหม สูงสุดก็คือ7 7 7คือเลขตอง ก็เท่ากับ21แต่ตรงนี้ กฎมันบอกว่าอะไรรู้ไหม